ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil โลกของหญิงสาวคนหนึ่งต้องล่มสลายไปนะครับ เมื่อยาที่จิตแพทย์สั่งให้เธอกิน มีผลข้างเคียงกับเธออย่างไม่คาดคิด ดูซิว่าหญิงสาวคนนี้จะสามารถหลุดพ้นจากยาตัวนี้ได้อย่างไร กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Side Effect เอาละครับหนังเรื่องนี้เปิดฉากในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งมองเห็นคราบเลือดไปทั่วพื้นเลย และก็มีของขวัญวางอยู่บนเก้าอี้อย่างน่าขนลุก และฉากก็ตัดกลับมาย้อนไปในอดีตเมื่อ 3 เดือนก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเราได้พบกับเอมิลี่นางเอกของเรื่อง ซึ่งเธอเพิ่งมาถึงเรือนจำแห่งหนึ่งเพื่อพบกับมาร์ตินสามีของเธอ หลังจากพูดคุยสั้นๆ เอมิลี่ก็บอกลาสามีแล้วก็มุ่งหน้าไปทำงาน และที่ทำงานเธอได้แจ้งกับเจ้านายของเธอว่าพรุ่งนี้เธอจะไม่มาทำงาน เพราะว่าเป็นวันสำคัญของเธอ เจ้านายก็เข้าใจและอนุมัติให้เธอลางานได้ เอมิลี่ก็ขอบคุณเจ้านายของเธอที่คอยสนับสนุนเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ ทีนี้เราได้ทราบว่ามาร์ตินที่ติดคุกเพราะว่าเขาได้ซื้อขายข้อมูลภายในอะไรบางอย่าง ในเช้าวันรุ่งขึ้นเอมิลี่มาพร้อมด้วยแม่สามีมาถึงที่เรือนจำด้วยความตื่นเต้น ปรากฏว่าวันนี้เป็นวันที่มาร์ตินได้รับการปล่อยตัวนั่นเองนะครับ และผู้หญิงทั้งสองก็ทักทายเขาด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขมากๆ จากนั้นเอมิลี่กับมาร์ตินก็กลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา และก็มีความรักต่อกันและกันหลังจากที่ต้องแยกกันมาเป็นเวลานาน ต่อมามาร์ตินเล่าให้เอมิลี่ฟังเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่เขาพบในคุกนะครับ ซึ่งเป็นพนักงานกองทุนป้องกันความเสี่ยงที่ร่ำรวย มาร์ตินได้อ้างว่าชายคนดังกล่าวนั้นจะได้ออกคุกเร็วๆนี้ และสัญญากับเอมิลี่ว่าพวกเขาจะได้โชคลาภที่สูญไปกลับคืนมา แต่เธอดูไม่ค่อยพอใจกับคำพูดนี้ของมาร์ตินมากนัก ในเช้าวันรุ่งขึ้นเราเห็นว่าเอมิลี่ขึ้นรถเตรียมตัวออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ทันใดนั้นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในตัวเธอ จู่ๆเธอขับรถพุ่งชนกำแพงอย่างไม่คาดคิด และในฉากต่อไปเราจะได้พบกับนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าดรโจนาธานแบงค์สเขามาถึงเพื่อพูดคุยกับเอมิลี่ที่รอดชีวิตมาได้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาเข้าใจว่าการที่เธอขับรถชนกำแพงนั้นคือเธอจงใจ และหมอคนนี้ก็สงสัยว่าอะไรกำลังทำให้เธอทรมานจิตใจ แต่เอมิลี่ก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไร โจนาธานเลยแนะนำให้เธออยู่ในโรงพยาบาลสัก 2-3 วันก่อน แต่เอมิลี่ยืนยันว่าเธอควรที่จะไปอยู่กับสามีของเธอ ซึ่งเพิ่งได้รับการปล่อยตัวหลังจากติดคุกมา 4 ปี เธอสัญญากับหมอว่าจะไม่ทำร้ายตัวเองอีก และยอมมาตรวจสุขภาพเป็นประจำ หลังจากที่เธอพูดอย่างหนักแน่นนะครับ โจนาธานจึงตัดสินใจที่จะปล่อยเธอไป แต่หมอคนนี้ก็จ่ายยาบางอย่างให้กับเธอเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้เธอโศกเศร้า ตัดมาไม่กี่วันต่อมาเอมิลี่ก็กลับมาหาโจนาธานอีกครั้งหนึ่งครับ และนั่งบำบัดกับโจนาธานอยู่ ในขณะนั้นเธอได้เล่าว่าเธอได้พบกับมาร์ตินอย่างไร และเธอเคยไปนิวยอร์กเพื่อเรียนการออกแบบกราฟิก เธอแต่งงานกับมาร์ตินหลังจากที่พบกันเพียงแค่ช่วงเวลาสั้น